ดูก่อนดู งานดีให้ดูติดตาม ดูผลงานไอเอิญ Channel สร้างสรรค์ ดูให้ดีว่ามีของดีอะไรกัน ครบรสเราร้อนเผ็ดมันไอเอิญจะสรรช่องนี้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์อีพ่ออีแม่กับบังกันได้ สาระดีไอเอิญมอบให้ FC ทุกคน คลอดมาจากพื้นบ้านเดียวกันบ่าวนูฝ่าฝังออกลูกเกิดผลเป็นลูกอีสานทุกคนติดตามนำนะ ช่องไอเอิญ Channel
ฝากกดติดตามผลงานอีกช่องหนึ่งด้วยนะครับ ช่องช่างเอิ้น Channel ต่อไปงานช่างงานเครื่องเสียงต่างๆ จะไปลงที่ช่องช่างเอิ้นนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ
สวัสดีครับเอิญ Channel ครับ เดี๋ยววันนี้เขาจะมาบุกร้านอาฟเตอร์ยำนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็ได้พอ
ครับสวัสดีครับ
พี่ดัมมี่ Channel นะครับ
ดัมมี่ Channel ครับผม
ชื่อเดิมอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ชื่อเดิมครับดัมมี่
โอเคครับผม
Channel
เดี๋ยวเมื่อนี้พี่มันมาถ่ายร้านยำมือกันครับผมวันนี้เขาจะ meeting กันที่อยู่ที่พัทยาครับผมเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะครับผมขันลงคลิปให้เบิ่งกันคืนนี้แหละครับขันลงซาเนี่ยก็สีน้ำไปมองไม้ครับ โอเคพี่เข้าไปยังไหมอ๋อโอเค เดี๋ยวพี่ตูนเขาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งแม่ค้าเขาจะว่าแม่ค้าสวยนั่นไว้ลูกอีสานไปมาแล้ว
เหงื่อออกเลย
เฮียว่าฮ้อนคือว่าตกใจคือว่า
ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นนะแม่ค้าเนาะแล้ว
เต้นบ่เคยมาถ่ายแบบนี้เลย ทุกอย่างเลยขอไปเบิ่งบรรยากาศคนหลายลองเบิ่งแล้วบ่ตื่นเต้น
แล้วสิเขาไปเบิ่งนี่ครับผม
เออ
มีปองไปบ่เนาะค่อยเบิ่ง
โว้ย
โอเคเดี๋ยวสิเขาไปเบิ่งครับผมโอ้คนหยังมาหลายกระดอกกระเดียบะที่นี่อ่าโอ้ผู้สาว <laughs> ขอ อ๋อสวัสดีครับพี่โจครับนะครับผมถ้าเจ้าว่าแสบคักแสบแน่แม่นอยู่บ่
โอ้ยบ่ปานไหนดอกจ้า ธรรมดานี่ล่ะ
โอ้
กระแสดีซื่
แม่นบ่
อๆ
โอ้ต้องได้ซีมเนาะ
ต้องซิมต้องซิมถือปากไผถือปากมันค่ะพี่น้องค่ะ
ตับ ยืนทาจนปวดขาครับ อ๋อ
คนเฮาอันผู้นึงว่าแซ่บผู้นึงว่าบ่แซ่บแต่ว่าลองมาซิมเบิ่งค่ะถืออกถือใจ
ครับผม ไม่
นะคะนะ
มันสิได้รสบ่ครับ มันถืออกถือใจ
เป็นหยังก็จะ
มันบ่แสบบ่ครับ
บ่แซ่บจ้า
โอ้บ่แสบเนาะ <laughs> ยำมียำอย่างแหน่ครับ
นี่ปูมากกุ้งสดหอยแครงค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบซีฟู้ดเป็นทะเลค่ะอะไร
ครับพริกนี่จากไซครับนี่
ไอ้ยังก็จะ
พริกจากไซครับ
พริกนี้มาจากดูไบค่ะ
ดูใบ
ดูที่ใบค่ะว่าแดงหรือเขียว
ปลาแดกนี่นะครับ
ปลาแดกปลาแดกอันชนิดนึงมาจากภาคเหนือค่ะภาคอันนึงมาจากอีสานอันนึงมาจากภาคใต้
อ๋อสรุปแล้วเอามา
ร่วมกันค่ะ
โต๊ะ เอามาปนกันเล่นมา
โต๊ะสี่ค่ะ
ฮึ
จ้า
น้ำอิหยังขึ้นเหนียวตุยๆ
อหยังก็จะน้ำเขาหลอดซอง
อ๋อขอละซอง โอ้น้ำบักเน่า
น้ำบักนาวนี่
อันนี้
น้ำปลาค่ะบึมบั่มลงไปเลยค่ะ
ขัดขวดจังสีคือสิบ่แม่นซีอิ๊วเนาะ
เฮ้ยสร้างว่าแท้
ครับ อันนี้ย้ำยังครับอาจารย์
ได้จ้ะ
นี่ครับ
อันนี้ย่ำล้วงเบอร์ค่ะ
ล้อมเบอร์
จ้า
ห้าร้อยบาท
อันนี้นะครับเจ็ดย้ำหยังครับ
รวมเวอร์ห้าร้อยบาท
แต่ละย้ำนี่ปรุงคือกันป่ะครับ
อันนี้ร่วมเบอร์ ปรุงคือกันค่ะ แต่ว่าลูกค้านี่ request มาว่าหวานน้อย เปรี้ยวมาก เผ็ดเผ็ด
อืม
โพดโพนัวนัวๆสิแม่จ้ะ
โอ้
แล้วแต่ แล้วแต่ลูกค้าสิ
กะละมัง
request
ซ้ำหนึ่งนี่ใส่ผงชูรสจักห่อครับ
อหย่างก็จ้ะ
ใส่ผงชูรสจักห่อซ้ำหนึ่ง
อุ้ยหยาบคายคือว่าเป็นฮอรุ่นนี้ต้องว่าเป็นกระสอบจ้า
ห่วย
แอบใส่
สร้างว่าแถวนี้
แอบแอบใส่ในน้ำยำล้อเล่นนะพูดเล่นกันนะครับ
โอ้พริกอันนี้ก็ใส่เอ็นมาครับเนี่ย
จ้า แม่นจ้า
อ๋อนี่ครับผม
เอ้ยนี่พริกปลอม
โอ้
เฮ้ยพริกปลอมใส่ได้ไง
พริกสดๆครับเนี่ย
ใส่ไปแต่ช่วงเปิดร้านแรกๆเป็นพริกสดค่ะ
อ๋อ
เอาไปอาม่าเนาเบิร์ดค่ะ ก็เลย
เออเอาสตาร์ท
ก็เลยเปลี่ยนค่ะ
สตาร์ทไว้
ก็เลยเป็นของปลอมมันครับ
โมเดลโมเดลโมเดล
กุ้ง
แม่แม่ค้าแม่ค้าอยู่อยู่บ้านใดครับเนี่ยเอา
มาค่ะ
แม่ค้ากำลังยุ่ง
นี่ไหมคะ นี่
ครับบรรยากาศ อัปเตรียม
กุ้งสุกปูม้าสุก
บ่รู้ว่าสิได้ซิมคือบ่ได้ซิมครับมื้อนี้คนหลาย
ปูม้าสุก ปูม้าสุก
จักสิได้กินยามใดสามทุ่มจักสิได้กินบ่ได้กินอ่าครับผมต้องขอบพี่พี่ชื่อช่องช่องอะไรนะครับลืมชื่อ
ไม่มีเนาะ
อลิสาเครา Channel
ครับอลิสาเคลา Channel นะครับผมฝากกดติดตามด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
มองกันก็
น้องชื่ออะไรคะ ช่องอะไร
ส่วนหนึ่งแล้ว
อ้ายเอิ้ล Channel นะครับ ฝากด้วยนะครับไอ้ท่านเรากดติดตามมาเฝ้าโค้ดครับเฝ้าโค้ด ครับ โอ้สัวสิได้
ปูม้านี่ใส่กิน
ผู้เสิร์ฟกับทาเสิร์ฟนะครับ
แม่โอเค
ทุกคนก็นั่งเกิดน้ำลายเอียกเอียกขาครับ โอ้รวมเบอร์อันสิมีซูแนว มีปู มีกุ้ง มีหมูยอบ่หลายอย่างอยู่ครับ
โต๊ะสี่เสร็จแล้ว
โอ้อันนี้ยำยำลวกยำลวกปู
จะย้ำลวกปูกับย้ำลวกกุ้ง
อันนี้บ่ลวกบ่ครับเนี่ย
บลวกค่ะ มีเอาแปะ
จัดใส่จาน
ว่า
ครับ โอ้กลิ่นหอมห่วยห่วย
ตามระวังนี่แหละเขามีที่ร้านจะกลับบ้านเอาแปะซ้อน โต๊ะสี่ไป
อันนี้คือออเดอร์ที่ท่านละเฮ็ดมันบ่ครับ
จ้า
ปาดโอ้บ่ได้กิน
แล้วประมาณตีห้าค่ะ
บ่ได้กินง่ายดอกไฟมัน ซิมแม่ค้าบ้านอยู่ไส
ไอ้ยังก็จ้ะ
บ้านบ้านเจ้าอยู่ไส
ให้บ้านไหนปะตี
แม่น
กรุงเทพโอ้ยนางงามขนาดนี้
บอระบือ
ฮ้วย
บอระบือ
บอกนั่นสิแหม
เจ้าคือเว้าอีสานคล่อง
ก็กรุงเทพแล้วเนาะ
บ่บ้านเกิดเจ้าแหม
โอ้ยบ้านเกิดกรุงเทพค่ะอำเภอเมือง
ฮ้วย
เป็นสาวเลยจ้า
กรุงเทพมีอำเภอเมืองบ่
สาวเมืองเลย
สาวเมืองเลย
สาวเมืองเลยจ้าสาวเลยบ่เคยขี้คานไป
โอ้แสดงว่า แสดงว่าไปบ่ฮอดจักเที่ยเนาะ
บอกหอดจะเคลียร์เอาเอาลงไปแล้วเหรอ บินนี่ไหนแล้ว สี่ไปแล้วยังไม่ลงแล้ว เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวนี้เอาลงเองพรุ่งนี้มันจะลง
พอ
เฮียคนเสิร์ฟอะเขาจะชอบเดินกลับมาถาม อันมันจะฟงนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ
ครับ มันก็สิบ่นิดแหล้วครับ มันร้อนบักคักเลยแหละ
อ๋อปวดโพปูม้านะปูม้าหนึ่งไข่แดงนะ
โอ้ยถ้ายืนถ่ายนี่คือน้ำลายละเอียดท่าแล้วครับ
อีหยังก็จะ
คือน้ำลายละเอียดท่าแล้ว
คือน้ำลายบอกอันยืนท่ายืนนี่ไดโต้ไปจ้ะนี่ไดโต้ไป
อะเดี๋ยวครับบ่มีหม้องนั่งแหมแต่ว่าสั่งกลับบ้าน
โอ้ค่ะ
ดมกินแล้ว
โต๊ะห้าค่ะ
ดมกินแล้วก็พอแล้ว
ครับ ดมกินก็อิ่มล่ะ
ต่อไปหมูยอไข่เค็มหนึ่งรวมเวอร์หนึ่งนะคะเมย์รวมเวอร์ เมย์จัดรวมเวอร์เป็นไหม บอกมาตามเดียว
รวมเวอร์รวมเวอร์โอ้โห
เคล็ดลับสูตรเด็ดก็คือสิเป็นน้ำมันเหนียวๆนี่เนาะแม่นบ่ครับ
จ้า น้ำหลอดช่องเนี่ยแหละค่ะเคล็ดลับความอร่อย แต่มาสุดท้ายเลยได้ค่ะ ขาดปลาไหนเลยคือ หัวใจเขาต้องใส่ลงไปพร้อมค่ะ ในการเฮ็ดแนวกินให้คนกินเนี่ยนะคะต้องใส่ใจในทุกๆอย่างพี่น้องค่ะ
คันใส่ตับนี่บ่ได้
ขาดปลาได้อีกอย่างหนึ่งขาดปลาได้เลยคือสุรสจ้า
อ๋อ สูตรรส
อืมอุตส่าห์จะไม่ชี้นำแล้วนะ
วานสี่หยังเว้ย เออ
โอ้เจาะประเด็นกันชัด
บ่ทัน บ่ทันก็บ่ทันมื้อนี้ล่ะบัดนี้
ร้านนี้ก็ไม่ได้ใช้ชูรสอ่ะ ใช้ฝีมือ
ใช่ค่ะ เราใช้ฝีมือของเราในการตักชูรสค่ะ
บ่
เอา
บ่ได้บ่ได้ใส่ห่อเดียว
อุตส่าห์จะเลี่ยงอยู่แล้วเนี่ย
ใส่ค่ะเราต้องใส่อยู่แล้ว
ผงนัว
แต่ว่าเราก็ใส่ในปริมาณที่มันแบบ พอดีพอด
ครับครับ
ี เพื่อความอร่อยอร่อยนะคะ ลูกค้าค่ะ
เพื่ออรรถรสในการ
สัมพ่อลูกค้าเพิ่นหลายเพิ่นเว้าเก่งเนาะก็เว้าเก่งโพดเว้ยข้อยว่ามันเก่งแล้วยังนำบ่ทันอยู่
ในการรับประทาน เป็นกระเทยต้องความสามารถหลากหลาย เอาหมูยอเล็กมาหนึ่งจ้ะ
แต่ว่าเจ้าเป็นผู้หญิงบ่แม่นตัวนี้
อันนี้มีอย่างก็จ้ะ
พอเราเข้าใจว่าเจ้าเป็นผู้หญิงสาวแสนสวยไหม
ก็ผู้หญิง
อ๋อเป็นผู้หญิงจ้ะ
ก็ผู้หญิงก็เลย
อ๋อ
ผู้หญิงเสียงใหญ่มีใครยืนเงียว
เอ้ามีงั้นด้วยเหรอ ผู้หญิงอะไรนะ ผู้หญิง
ผู้หญิงเสียงใหญ่มีไข่ยืนเยี่ยวค่ะ
เอาแล้วผ่าไปแล้วเนี่ย
ค่ะแล้วค่ะ
ผ่าไปแล้ว
แต่บางทีขี้เกียจนั่งค่ะจะโครกสกปรก
เออ
ไปค่ะ โอ้ฮัลโหลเบบี
โอเคครับ เดี๋ยวไปนั่งขาเนาะครับเนาะปวดขาแล้วครับ
ยำรวมเวอร์
เออเออ
ยำหมูยอ
โอเคครับสงสัยสิบ่ได้กินง่ายอ๋อพอแล้วทุกคนต่างมายืนขาห่วยมีเพลงว่าเพิ่นครับ โอเคครับผม แล้วก็สิทาต่อไปอีกเรื่อยๆบ่รู้ว่าสิได้กินยามใดน่าสิอีกโดนเติบ ครับบรรยากาศร้านอัปตยำนะครับเราจะหารูปหน้าปกไว้ก่อน คนนี่หลายหลายบักคักเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็คงสิพอซ้ำนี้ก่อนนะครับก็รอติดตามชม EP ต่อไปหลาย EP เนาะครับใครท่านได้กดติดตามก็ฝากติดตามครับแล้วไปเจอกันไหมครับโอ้ถ่ายรูปถ่ายรูปเอ้าครับ
อันหนึ่งสอง
อืมโอ้ได้ซิมแล้ววะที่นี่ไปยืนทาเป็นชั่วโมง
สี่ชั่วโมงคนรอสามสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง ได้
เป็นจังไดเอาความจริง
จับจับ ผมก้อมเดียวที่เราสนใจ
ต้องสดบักพริก
อืม
แต่มาเข้มข้น
แซ่บมากเข้มข้นนะ
ผมความเป็นลงโตนะอัน
ได้
อืม
อืมแต่เสียบเนาะ
เราจะกินเขียวมาเราไข่มันเป็นแบบเนื้อๆหน่อย
ได้
ไข่แดงเขามีเจ้าเฉพาะของเขาอะแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
อืมเออกินน้ำหอมมันจะใส่ไม่กินเนี่ย
ได้
แซลมอนครับ
ครับยำแซลมอนสดน้ำสดน้ำไว้
เยอะ
นะนุกเกอร์ลองดิ
หวาน
แบบ
ตายห้า
แต่เสียดายนะไม่ได้
เริ่มกดไทย
เอาจริงเหรอ
ถ้าเป็นหยังครับหาพี่ตูนมันชิมครับ
อ่าอ่าแซลมอน
ต้องชิมกับแซลมอนครับ
ไหนดูซิไม่เคยค่ะ ไม่เคยเอาแซลมอนไปกินกับน้ำยำอาเตอร์ยำโอ้โทษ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 
โอ้ น้ำยำอร่อย กินอะไรก็อร่อย
เอาไฟที่ไหนโอเค นี่ฮะอื
ครับ
อืมชอบมาก
มันเข้ากันนะ
อืมแซ่บครับ อร่อย หอมเขาว่าอร่อยนะ
ครับ
ใช่คือมันร้อนไง